โอ้ย
จำไว้นะมึงเป็นหนี้เจ๊มึงต้องใช้ ไปเว้ยโอ๊ตไป
ถ้าแกชนะ พี่จะให้แกยืมเงิน แต่ถ้าแกแพ้พี่ คอนโดที่แกอยู่ จะต้องตกเป็นของพี่ ตกลงไหม
เอาดิพี่ ไปดิ ยิงดิวะ โอ้โห นิดเดียว ยิงช้าจังวะ เฮ้ย โต๊ะบอลนี่หว่า ทำดีวะ รับแม่ง นี่ เอ้ย โถจังเลยวะ หาเงินจากไหนวะกู เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
มานี่เลยมึง
พี่
ไอ้โอ๊ต
ครับพี่
มึงจับมานั่งดิ
เฮ้ยทำไมครับ
กูตัวเตี้ยมึงไม่คอ
โอ้โหพี่
ไอ้ โหไปไม่รับนะมึง
โอ้ย
มึงคิดจะเบี้ยวเจ๊เขาใช่ไหม
เปล่าพี่แต่ผมยังไม่มีเงินจริง
กูให้เวลามึงอีก2 วัน ถ้าภายใน2 วันนะมึงหาเงินไปคืนเจ๊เขาไม่ได้นะ มึงเตรียมบอกลาแขนและขามึงได้เลย เข้าใจไหม
ครับครับ
โอ้ย จำไว้นะมึงเป็นหนี้เจ๊มึงต้องใช้ ไปเว้ยโอ๊ตไป
ไปพี่โอ๊ต
เฮ้ย อะไรวะ โอ้ย ใช่ไหมครับ
เอ้า ลมอะไรหอบแกมาดีม
พูดตรงๆเลยนะพี่ เราสองคนก็รู้จักกันมานาน ผมขอยืมเงินพี่ได้ปะ
ยืมเงินเหรอ ทำไมพี่ต้องให้แกยืมด้วยล่ะ ได้ยินว่าหลังๆอ่ะ แกเสียบอล เยอะไม่ใช่เหรอ
ให้ผมยืมเถอะนะพี่เดี๋ยวผมอาจจะไปทำทุนรับรองทีเนี้ยได้มาเยอะแน่ๆ
ได้ ถ้าแกจะให้พี่ให้เงินแกยืมอ่ะแกต้องเล่นป๊อกเด้งกับพี่สตาร์ ถ้าแกชนะ พี่จะให้แกยืมเงิน แต่ถ้าแกแพ้พี่ คอนโดที่แกอยู่ จะต้องตกเป็นของพี่ ตกลงไหม
เอาดิพี่
ดี อย่างนั้นก็เริ่มเลย พี่ให้แกเป็นคนสับไพ่
เฮ้ย มันจะดีเหรอพี่ถ้าเกิดผมได้มาพี่จะหาผมโกงเปล่า
ไม่มีปัญหา ได้
พร้อมนะพี่ เอาไพ่ไหม <laughs> พี่ชาย ผมว่าพี่ต้องยอมแพ้ผมแล้วมั้ง ผม9 แต้ม
ขอโทษนะเว้ยดีม
ตองคิง
สัญญาพี่เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ปากกาเซ็นแล้วก็รีบไสหัวไปซะ พี่ไม่ได้แกล้งแกนะเว้ย
ตรงนะพี่ เฮ้ย เอาไงดีวะ เงินก็ไม่มี พนันก็เสียอีก คอนโดก็ไม่เหลือแล้วกู กลับบ้านกันดีกว่าเว้ย
ก็เป็นตามนี้แล้วกันนะเปิ้ลนะ
ค่ะ
อ้าว พี่ชัย
อ้าวพี่ดีม เพิ่งกลับมาเหรอเนี่ยพี่ชัยเขารอพี่อยู่นะ
โหพี่ เร็วไปเปล่าทำไม กูจะยึดบ้านผมไม่ได้เหรอไม่ต้องกลัวหรอกผมให้พี่ได้อยู่แล้ว
พี่ดีม พี่ดีมพูดอะไรอ่ะ ทำไมพี่ดีมถึงพูดแบบนี้กับพี่ชัยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก อย่างนั้นเดี๋ยวเปิ้ลพี่ขอตัวก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
โอ้ยกูจะไม่ได้ไงวะ
นี่พี่ดีม พี่ดีมพูดอะไรเนี่ยมันไร้จิตสำนึกมากเลยนะ เนี่ยดูสิพี่ชัยเขาฝากอะไรไว้ให้
อะไรอ่ะ เอ้า อะไรวะ
ดีม เงินพนันทั้งหมดที่แกติดไว้ พี่ใช้คืนให้หมดแล้ว และนี่คือสัญญาที่แกแพ้พนันพี่เมื่อกี้ พี่คืนให้ แต่ชื่อคอนโดทั้งหมดพี่ให้เป็นชื่อของเปิ้ล และจำไว้นะ ไม่มีใครรวยจากการพนันหรอก
ใช่ครับ คือ ผมขอโทษนะพี่ ผม สำนึกผิดแล้วครับ
การที่แกสำนึกผิดน่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว มันไม่มีอะไรสายเกินไปหรอก พี่เชื่อว่าแกจะเริ่มต้นใหม่ได้
떠나가지 마. 난 널 아직 잊을 수가 없어. 여기 있는데 아직 있는데.
我们不一样，虽然会经历不同的事情，我们都希望来生相。
เพราะรักเขาจึงอยากดูแล ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ง่ายๆ แค่เปิดไฟ ด้วยหลอดไฟไล่ยุง LED Bio Energy
กับเทคโนโลยีหลอดไฟที่ปล่อยคลื่นสเปกตรัมไล่ยุงและแมลงร้ายได้รอบทิศ
หลอดไฟไล่ยุงไม่ใช้ Bio Energy
เป็นยังไงบ้างคะ ละครบางรักชาแนลสนุกไหมคะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ
และกด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่กับช่อง
บางรักชาแนล
บางรัก Channel แล้วเจอกันครับ
เย้
บ๊ายบาย สุดยอดอะ